ผมกระสุนไม่พอ
วันนี้ผมก็จะมาเล่น AKM นะครับ ปืนที่แบบโคตรประหยัดนะ ในช่วงนี้ก็ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 90,000 เกือบแสนนะ และช่วงนี้นะครับกระสุน AKM เจาะ 4 ก็ราคาถูกด้วยนะผม จะมีอยู่ช่วงหนึ่งนะประมาณ 900 800 นะ และตอนนี้ก็จะตกอยู่ประมาณ 1,100 1,200 นะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าราคากระสุนจะเพิ่มขึ้นอีกไหม ก็เหมาะแก่การเอาไปฟาร์มนะครับผม แม้น้องจะยิงช้านะครับ แต่ความแรงนี่รับประกันเลยนะครับผม ใครโดนไปนี่ก็ต้องร้องนะครับ เราก็มาดูในส่วนของการแต่งปืน AKM นะครับ เราก็จะแต่งเป็นแบบนี้เลยนะครับผม AKM กระบอกนี้นะครับ ก็จะเน้นไปทางควบคุมนะ ก็ยกไวนะครับผม แล้วก็จะเน้นไปทางในความเสถียรอีกนะ ก็จะยิงแบบ นิ่งๆหน่อยแล้วกันผมชอบเน้นควบคุมนะครับผม ก็อาจจะแบบดีดๆไปทางขวานะครับ ราคาก็จะตกอยู่ประมาณ 196,000 นะ ก็ตีรวมๆเลย 200,000 นะครับผม AKM กระบอกนี้นะครับ ก็ลองเอาไปเล่นกันดูนะครับผม ใครที่ไม่ถนัด scope หรือไม่ถนัดตัวไหนนะครับ ก็ปรับเปลี่ยนกันได้นะครับ ก่อนจะไปรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด sub นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ เว็บเติมเกม Pay to Win Top Up ใครที่อยากเติมเกมนะครับผม Pay to Win Top Up บริการเติมเกมออนไลน์ โคตรคุ้มค่ารวดเร็วทันใจ ปลอดภัย มีทีมงานคอย support 24 ชั่วโมงนะครับผม ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับ ขอแบบดุดันไม่เกรงใจใครครับ เฮ้ยเราอย่าพูดแบบนั้นดี ดุดันนี่แหละตายบ่อย อยู่ข้าง ล่างเต็มเลย
They won't notice a thing.
นี่ ร่อนเซตห้า
อย่าไปหวั่นดิ
สแกนตัวเดียวอะ
อยู่ข้างล่างเนี่ย อยู่ข้างล่างนี่เว้ย อยู่ตรงนี้เว้ย อยู่ทางห้องพยาบาลอะ มองไปทางอื่นแป๊บเดียวนะ
เอ้ยสายตาจนได้
วิ่งผ่านเลยปัดโถเอ้ย ผมก็จะเปลี่ยนฝั่งสักหน่อยนะว่าจะไปฟาร์มอีกฝั่งแต่น้องโอมเขาเรียกผมว่า
ไอรอนไอรอนด้านบนพี่ไอรอนแถวตรงขอบผมเลย
มีตัวอยู่ข้างบนนะผมก็เลยต้องจัดไปหนึ่ง
โดดอะตรงโดดอะ
step
ทีวูฟทีวูฟ คือนั่นแหละทีวูฟตัวเดียวผมได้ยินเสียงเท้าเดียว
ดาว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 
คอตามมาเปล่า ไม่ใช่ว่ะ พี่เช็คแล้วให้คอตามมาละ
ให้คอตามมา
คอให้คอหมวกสามเซตสี่ สี่
A silent assault.
เดียว ไม่น่าจะตรงอื่น เทมเพสดาว
สวยงามน้อง
ให้คอด้านบน
ขอด้านบนหน่อย บนเนินเหรอ
เนิน
เนิน
ลากเทมเพส
เนินตรงเนินเหรอ
ใช่เนินทางขึ้นอ่ะกระดีบุ๊บอ่ะ คอนะให้คอ
มันดึงกันแล้วไอ้สัตว์
มาผมมาละ
Your eyes wide open.
อุ้ยโดนนั่นอ่ะ โอ้แฟด คอดาว ใช่พี่ผมกระสุนไม่พอ
เอาหัวไปดิไอ้เวน
จังหวะให้รีโหลดเลย
ต้ม เอาเป็นว่าน้องโอมกับผมนะครับก็ประสานงานกันได้ดีนะนี่ขนาดมากันดูโอนะครับถ้ามากัน3คนโอ้โหใครมันจะไปไหวกับทีมเราอ่ะ
เพลงอะไรอ่ะ
ตีด้วยพ่อหนุ่มนี่
น้องรู้น้องโล พี่กำลังขึ้นบันไดไป บันไดลิงฝั่งนี้
ระหว่างที่ผมเก็บของเสร็จนะครับผมก็ได้ยินเสียงปืนมาจากทางรูหนอนนะครับผมก็เลยคิดว่าผมจะไปเติร์ดนะครับผมก็ได้ยินเสียงปืนนานละเขา
เรียนสนใจ เหมือนรูหนอนปะ
น่าจะเล่นใกล้เสร็จแล้วมั้ง
เหมือนบันไดเลยนะ
ก็เลยลองเสี่ยงๆดูว่าเราจะเป็นมือที่3ที่ตีเขาสำเร็จไหมก็มาดูดีกว่าว่า
บันได
จะรอดไหม
ผมด้วย
บันไดบันไดน้องบันไดบันไดมาด่วนมาด่วน
ถ้าผมเดินไปบันไดเลยไหมล่ะ
มันดึงกันอยู่ดึงกันอยู่
อ้อมได้ปะเดี๋ยวผมไปรอให้ มีก่อนโอเคไม่มี ตัวไหนอะ
อยู่ชั้นลอยชั้นลอย ชั้นลอยรูหนอน
ซีดดิ
ไป
เหลืออีกตัวเหลืออีกตัว เหลือที่วูอีกตัว เหลือที่วูอีกตัวอยู่ตรงบันได ตายหมด
แล้ว ไหนวะ
โอ้โฮ เก็บหมดแบบนี้ก็รวยสิครับผม ก็ต้องยกความดีความชอบให้กับกง
สามไปจ้า
อันนี้สองที่
จักรเรานะกงจักรเรานี่ตัวละลายเลือดของดีเลยนะ เหมือนว่าตี้ที่ผมเคลียร์ไปนี่ก็เคลียร์อีกตี้เสร็จพอดีเลยนะ
โอ้ยกล่องเต็มอย่างนี้
เขาอาจจะกำลังฮิวกำลังดึงเพื่อนเขาพอดี้เลยเราก็เข้ามาถูก
ขอเหมาหมดเลยได้ปะ เอ ย
แต่โดน
จังหวะเลยนะ
ขอเหมาหมดเลยได้ปะ
ก็เป็นโอกาสดีๆแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับผมก็เสร็จโจรนะครับผม
ข้างล่างเนี่ย
ปืนเข้าเอาเรื่อง
หลังจากนี้ก็
เฮ้ย
นี่มีสาม
เฮ้ยน้องน้องนี่เหล็กใหญ่เหล็กใหญ่
ดูนะครับผมว่าผมได้อะไรบ้างนะก็ ล่ำซำโคตรๆเลยนะ
โอ้ยของเต็มเลยเว้ย M4 มี
ใช่จริง มีอะไรเงี้ย
M4 น้องเมาเฮ้ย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 เอาหมดครับเอาหมด
อะไรเปิดวะ
Anyone need this?
เฮ้ยอะไรเต็มเลยเนี่ยอันนี้อะไรอ่ะ เอ้ยลูกซอง sniper เฮ้ยดิกทองวะเฮ้ยรวยเละที่ไอ้ไม่มีไอ้คนนี่แหละ
สองสไนเปอร์ ไม่ใช่นะ ผมสแกนอะ
ไอ้ตี้พวกนี้แหละ มีดีวูกับ ไวรอนมั้งจำไม่ได้ว่าตอนยิงไป ใส่แม่ง ว้ายเซฟ บริการทองแดง นาฬิกาบอกเวลา ไม่ใช่ MK2 จะได้ป้องกันตัวเองได้ แต่มันก็เหลือประมาณ 50-60 ไม่ใช่หรอว้ายดาวเทียมอีกแล้ว แต่ของดีๆเปิดเซฟอะไรอ่ะเซฟที่เปิดไปแล้วข้างล่างอ่ะ
เปิดเทปบ้างดิ อ่ะ
เอ้ยมันครบไปแล้วไม่ใช่หรอ
อ่า
โอ้เลน
ตาแรกของเรานะครับ เราก็ออก 4,500,000 เลยนะ เราก็ไปเจอของแดงด้วยนะ ก็ร่ำรวยครับผม
เข้าหาเหลือเกินในเวน กระโดดไม่ตรงอันนี้วะ
เด่น เอายังไงเป็นมือออกมือ มือ
อุ้ยขนตรงรถระวังเอ้านั่นไงกูว่าแล้ว
Let me help you. Come on.
ดึงได้ดึงได้ดึงได้ ดึงไม่ได้แล้วมั้งเนี่ยโดนสว่าน ดึงอีกดึงอีกดึงอีกดึงได้
Hey, time to wake up.
แซมล็อกให้หน่อย
ได้ล็อกอยู่
คูณสองโอ้ยมึงรวยเลยจังวะ
อุ้ย โอ้เซตห้าว่ะ แม่งเอ้ย เจ็บมากเจ็บมากเทมเพสเจ็บมากเทมเพสเจ็บมากตรง mark เลย
โอ้
โอ้โห
เราเล่นแค่เจาะ4เราไปโดนเกาะ5แล้วก็เป็น M250 ด้วยนะก็ยืนวัดกันนะครับผมทำได้แค่เกาะแตกนะถ้าเราเล่นเจาะ5นะเราอาจจะมีสิทธิ์พาเขาล้มได้นะแต่ไม่เป็นไรนะครับผมเซตเรามันเป็นเซตประหยัดนะครับผมคุณอย่าไปคิดมากครับผม
แก๊ปพารวยอะบอกเลย
ตายก็กดเริ่มใหม่ครับผมปะเราไปดูตาต่อไปกันต่อ
มาแล้วข้างหลัง ตู้น้ำมาแล้ว ตู้น้ำมาแล้ว เข้าตู้น้ำมาแล้วเข้าตู้น้ำมาแล้ว
ตู้น้ำ
ใช่ใช่เข้าตู้น้ำมาแล้ว ผมเปิด safe อยู่ ไอ้เอกผมล็อกแล้วตอนนี้มันมาทางผม เจ็บตัวหนึ่งดูหน้าเซต3เดี๋ยวนะเออแมงมุมได้แมงมุมได้มาอยู่ทางบันไดลิง
เจ็บมากเลยคิม หนึ่ง ในห้อง safe
กูนอนตะพืดเลยที่
safe ในห้อง safe
ได้
คิมตามมาเนี่ย เจ็บ
โดนหนามผมโดนหนามผม
เจ็บผมเจ็บผมเจ็บ
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
มานะ
ต้องกลัวเดี๋ยวผมพบให้ เดี๋ยวรู้หน้าตัวหนึ่ง
Seems unlucky enough to be nearby. This is getting interesting.
อุ้ย ตายหมด
ไป
AK12 GTR กำ
อะไรนะ
เพราะมันไม่มีอะไรอยู่ในเซฟ ว่าแล้ว
หลังจากที่ผมเล่น museum กันเสร็จแล้วนะก็ไม่มีใครเข้ามา
ระวังระวัง
museum เลยนะแต่ก็ได้ยินเสียงตรงแคมป์นะครับผมตรงแคมป์อาจจะมีคนอยู่นะผมก็จะไปเล่นตรงแคมป์นะครับ
คน อุ้ยนั่นไอ้เหี้
วิ่งเออ
ย อุ้ย M4 อุ้ย
เอาพี่
โอ้สามตัวตะแชมป์
เหี้ย
ตัวหนึ่ง โอ้โหมันสามตัวเลย
มาอยู่ตรงไหนอ่ะบาซ่าเลยเหรอ
นี่ตรงข้างนี่เลยครับ เนี่ยตรง
ตรงเสาเลยเสาสูง เด็ก
ถังขยะตะแชมป์ นะ ขยะเขียว
โอ้โหเกาะหกไอ้เหี้ยแล้วมันก็เดินสายไปสายมากึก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 กักกึกกัก
โอ้โห
ไอ้
ตัวแรกที่คิวไปไม่เป็นไรนะครับผมไปเจอตัวที่2นะครับโอ้โหไปเจอตอนะครับผมเซต6โอ้โหกดสุดแม็กแล้วนะครับก็เขาสวนมาก็ต้องแพ้ว่ะเนาะ เลือดเขาเหลือ 6.7 เองนะแบบโอ้โหอีกนิดเดียวนะ
ก็ถึง
ไอ้เหี้ยบอทเต็มเลยนะผมอะ ต้องเคลียร์ ใครแดกยาแก้ปวดวะ ทั้งผมมีทั้งผมมี
ไม่ใช่ผม
ดาวหนึ่ง แทมเพส
มี
บันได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 ขวาบันไดขวา
ใช่ใช่
บันไดขวา
บนข้างบนข้างบน ตัวสองตัว
ข้างบนไหน
ซ้ายแล้วเออมาขวาแล้ว
เฮ้ยอยู่ขวาตัวหนึ่ง
สวยงามสวยงาม
ผมชาร์จซ้าย
ผมหนามผมหนามหนามไปให้ โอ้ยบันไดบันไดบันไดเอา
เจ็บเจ็บ
บันไดโอ้โหเฮียกูตายเลย อุ้ย
โอ้โห
โดนธนูอีก
ไม่ตาย
โอ้โหโดนธนู
สวย
จังหวะตะกี้นะครับผมหิวเกินนะเลยแบบวิ่งจะไปเอาเขานะแต่สุดท้ายเขาขึ้นบันไดมายัดผมคือจังหวะมันไม่ดีจริงๆนะผมเข้าไปหาตะเกียแบบ
มันแบบนี่แหละ timing มันไม่ได้ดีนะบางที ไม่ได้อยู่ที่ทีมเรามันอยู่ที่ตัวเรา อยู่ที่ตัวมันอีกทีว่ามันจะวิ่งมาทางไหน เอาใจไปยังว่ายากอะ
เดี๋ยวนี่
ไอ้คนไม่ยากกว่าหรือเฮ้ยข้างบนนี่ ใครอะ
Bird is on its way to pick you up at the extraction point.
ใครอยู่ข้างบนวะมีคนอยู่ข้างบนผม เดี๋ยวผมขอพาตัก
เทมเพสเทมเพสเทมเพสตีตีตีเทมเพสตีเนี่ย
ได้ข้างบนบอด
เพสปักไหนเมื่อกี้
ไม่จะปัก เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่ใช่ละ
เอ๊ะ นู้นเปล่า อ๋อมันกำลังเข้ามา
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ที่บอดฝั่ง เราบอดมันกำลังเข้ามาแต่
มันกำลังเข้ามามันกำลังเข้ามา เอกเล่นดิ เอกเล่นตรงในตึกนั่นแหละไม่ต้องสนผม ผมอ้อม ผมจะอ้อมตรงเนิน เป็นไงบ้าง อยู่ปะ
อยู่ตรงบันได ก็ทางซ้ายผมมีสองตัว
บันได บันไดรอบนอกเหรอ
บันไดข้างนอก
เฮีย สวยงามแต่ยี่ มีอีกตัวไหม
ใจไม่ไอ
เจ็บเจ็บเหลืออีกตัวเหลืออีกตัว สวยงาม เยี่ยมแบบนี้แหละที่ผมต้องการพวกคุณ
ตัวตะแชมป์
ไอ้เหี้ยจ่อห้าอีกแล้ว ทีกูไม่โดนเลยสัตว์ อะไรพวกมึงเนี่ยแต่เพิ่งเดินไปนะ เฮ้ยโอ้โห
ระวัง
บอสบอสบอสไม่ใช่คุณ มันอยู่ไหนวะเดี๋ยวผมไปเปลี่ยน scope แป๊บนึง
Lucky winner.
scope มันใกล้มองไม่เห็น
ผมเจออูลูลูทางซ้ายตะแจมข้างหลัง
Someone's in trouble.
เจอแล้วเจอแล้วไอ้เหี้ยหัวเห็นจรวดมันอยู่เห็นจรวดมัน
สลุป
เคลียร์ตี้แรกไปไม่เท่าไหร่นะครับผมกำลังจะเคลียร์บอสนะ
สแกนกี่ตัว
มีตี้ใหม่เข้ามานะครับผมก็ต้องมาเล่นจุดเดิมนะอ้อมจุดนี้เป็นรอบที่2นะครับผมก็มาดูกันว่าจะเก็บหมดไหม
ผมกำลังติ หน่อยเล่นหน่อยผมกำลังอ้อม
อยู่เล่นอยู่ ไอ้สวยสวย
เฮ้ย เฮ้ยโอ้สวยมากคิม สวยมาก สวยมาก มีไหนอีก
มานี่เลยมานี่
ตรงนี้อีกเหรอฮะคิดว่าเนียนเหรอ
สวย
คิดว่าเนียนเหรอครับ ทำดีมาก
เป็นไงล่ะเราให้เพื่อนอีก2คนเราล่อนะเล่นชั้น2นะส่วนเราแผนเดิมครับผมกดอันติแล้วก็อ้อมครับผมเห็นไหมล่ะเขายังตกใจเลยเฮ้ยไอ้เหี้ยน็อกมันมาจากไหนนี่ไงเก็บเรียบนะครับผม
ไม่ชอบ ไป
ถึงจะตาย
มันอยู่ไหนอ่ะผมไม่เห็นมันเลยเอ้า
รู้ไอ้เหี้ยดาว
เฮ้ย
ตะขีมอยากออกไปทาง
จริง
คิม
นั้นออกไม่ได้เลยตรงเนี้ยผมบอกเลยตรงเนี้ยถนนเนี่ยออกไม่ได้เลย
ผมไม่ได้ฮะ ไป บอส
เอาดิกูยิงแม่งให้หมดแมปเลยทั้งบอสทั้งคนทั้งบอสทั้งคนทั้งบอส ยิงแม่งให้หมดเลยนี่ ยิงแม่งให้หมดเลยนี่ กูว่าเนี้ยมันมีคนตายอยู่ตรงนี้ โชคดีล่ะพี่น้อง ไอ้เหี้ยลูกซองเอาจริงดิ
มันเหลือทับ38แล้วไง
นี่ไงที่ซ่อมกรอบบอสนี่ไงเอาไหม กรอบบอสนี่ไง52เอาไหม
ไม่เอาครับไม่เอาครับ
เนี่ยกระเป๋าครับผมโอ้ยไม่พูดละจะไอ โทษตัวเองไว้ก่อนเหรอเราจะได้แข็งแกร่ง เย็ดเคการ์ดจอ การ์ดจอ โอ้ยของแดงออกทุกตาเลยว่ะ เออว่ะ
เราก็จบกันแบบ happy นะครับผม AKM นะครับผมใครที่ยังไม่เคยลองเล่นก็อย่าลืมไปลองเล่นนะครับผมแล้วเจอกันใหม่